มาช่วยป๋ายาวนะครับชลาไรเดอร์ จะเปลี่ยนฉายาเป็น เดียวดายไรเดอร์แล้วครับ มาดู การสร้างบ้านให้ลุงนันนะครับ เนี่ยเจ้าของบ้าน สุขภาพไม่แข็งแรงก็ยังพยายามจะช่วยนะครับ นะครับวันนี้เอา วัสดุมาบริจาคให้ลุงนัน นะครับ
บ่ได้เอาไอ้นั่นมา
นะครับป๋ายาว
เอาไอ้
มาอยู่นี่สามสี่วันแล้วครับ
ก็ยังค่อยเอา
ตั้งใจมากอยากให้บ้านหลังนี้เสร็จ ไม่ใช่คนขนคนนะครับเป็นคนช่วยคน ป๋ายาวของเรา ครับ ในวงการออฟโรด วงการ chopper เลยรู้จักดี
มันดีกว่าประตูบ้านข่อย
สู้สู้สู้ป๋ายาวสู้
เอาผมโซ่โซ่ เดี๋ยวได้เลยเด้อ
<laughs> อ่า
เดี๋ยวเอาเอาทรายขึ้นก่อน ว่าตัวใหญ่